ครับก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The WALLSTREET FINANCIAL นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเส้นทางการสอบ 100,000 ดอลลาร์นะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันดับแรกนะครับ เราทำการสอบผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มาดูเฟสแรกก่อนนะ เฟสแรกเนี่ยจริงๆแล้วกราฟขึ้นไม่ทันเนาะกราฟขึ้นไม่ทันนะครับ จริงๆแล้วกราฟเนี่ยเราถูกลากค่อนข้างน้อยนะครับเราใช้เวลาสอบไปทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 7 วัน ต้องบอกว่ามันรวมเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ จริงๆก็ประมาณ 5 วัน 4 วันประมาณนี้ฮะ นะครับเขาให้ทำทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 8,000 นะครับ profit คือ 8,000 ดอลลาร์ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับ 8 3 24 ผมตีไปนะครับประมาณ 250,000 260,000 นะครับ เพราะบาทละ 34 แล้วตอนนี้นะครับ100,000 ดอลลาร์ให้ทำ เป้าหมายแรกนะครับ เป้าหมายแรกนะครับ profit แรกคือ 8,000 ดอลลาร์ เราทำไป 8,026.35 นะครับ win rate 88.89% เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ประวัติในการเทรดของเราเนี่ย เราเทรดอะไรบ้างนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีในส่วนของ อาทิตย์นี้ผมต้องยอมรับว่าผมเทรดทองค่อนข้างเยอะนะครับ ทองคำนะครับ นะครับ อันนี้เปิดเพราะว่าเราสอบผ่านไปนานแล้วนะครับ เราเปิด 001 รอเวลามันอนุมัติ เพราะว่ามันบังคับให้เราเทรดขั้นต่ำเนี่ยคือ 5 วัน ผมเทรดสำเร็จก่อน 5 วันนะครับ มันก็ต้องรอ ผมก็เลยเปิด relax relax ฮะเท่านี้ไปนะครับ แต่ในวันแรกนะทุกคนมาดูนะ ผมทำการ sell นะ วันแรกให้เริ่มจากข้างล่างนะ ข้างล่างนะครับ ผมทำการ sell USD JPY 2 หลอตนะครับได้ 841 นะครับ เอา risk เข้ามาคุมนะ1ต่อ2นะครับ วันต่อมา sell UJ เหมือนกันนะครับ 3.0 ขาดทุนไปครับ วันต่อมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ บวก 2,001 นะครับ บวก 1,300 บวก 1,800 นะครับ บวก 177 บวก 2,500 สรุปว่ารวมผ่าน 8,000 นะครับ สรุปว่าเราก็ผ่านไปได้นะครับ เย่นะฮะ มาดูประวัติต่อไปนะครับ มาดู Trading Day นะครับ วันที่ผมเทรดบ้าง มานับวันนะครับ วันนี้ฮะที่ผมเทรด 1 วัน 2 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วัน สรุปว่าเทรด 5 วันถ้วนนะครับ ที่มันนับไป 8 วันวันนี้ฮะไม่เกี่ยวฮะเป็นวันที่ไม่ได้เทรดนะครับ ใช้เวลา 5 วันเพื่อสอบผ่านนะครับ มาดูต่อไปนะฮะ อันนี้ในส่วนของเป็นพวกIP ในการอัปเดตวันไหนนะครับ ในการสอบผ่านอันนี้ part หนึ่งนะ part หนึ่งเนี่ยเราทำการสอบผ่านใช้เวลา 5 วัน Win rate 88 เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของ part ที่ 2 นะ part ที่ 2 นะครับSharpe Ratio ผมต้องบอกว่า 17.27 ค่อนข้างดีนะ ผมพอใจนะครับในสิ่งที่เทรดมา วันนี้เป็นวันที่เพิ่ง สอบผ่านสดๆร้อนๆนะครับก่อนที่จะอัพคลิปนี้ลงไปนะครับก็นี่ฮะสังเกตดูกราฟนะครับเราทำการที่ไม่ค่อยถูกลากเลยกราฟเราแทบจะไม่ถูกลากเลยเพราะได้จังหวะดีมากนะครับแล้วก็ทำการนะครับผมใช้คำว่าวางแผนอย่างดีนะครับยิงยาวเลยเกือบถึง 5,000 อ่ะเกือบถึง 5,000 แล้วค่อยมาเก็บตอนเช้าอีกนะครับซึ่งใช้เวลาเทรดนะอยู่ที่ 1 วันนะผมใช้มันนะครับ1วันนะ1วันครึ่งอ่ะ1วันครึ่งประมาณนั้นครับ เขาให้ทำอยู่ที่ 5,000 นะแต่ผมทำไปแล้วนะครับใช้เวลา 2 วันนะครับวันครึ่งนั่นแหละแต่มันขึ้น 2 วันนะครับ 5,003 เหรียญซึ่งเราสอบผ่านนะครับเป็นที่เรียบร้อยเย่นะครับสอบผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะ win rate 100% ครับท่านผู้ชม เรามาดู history นะครับ trading ผมเทรดอะไรบ้าง ทองคำล้วนๆครับ ทองคำล้วนๆนะเพราะว่าทองจังหวะดีมากนะทุกคนนะ นะครับนี่นะ EU แค่ตัวเดียวนะครับ12เหรียญนะครับเพราะว่าเก็บส่วนเล็กส่วนน้อยนะครับ สังเกตนะครับนี่เก็บนะครับ203 2,003 2,394นะครับใช้เลขตัวเดียวกันนะครับ ช่วงนี้เล่นทองบ่อยมากนะครับช่วงนี้เล่นทองบ่อยมากเพราะว่าโครงสร้างค่อนข้างดีนะครับผ่านไปแล้วนะครับของ trading นะครับ history นะครับประวัติ ผมเทรดใช้เวลา2วันนะครับวันละ2ออเดอร์นะครับ วันละ2ออเดอร์ก็หลอตก็ไม่ได้สูงนะครับหลอตก็พอดีพอดีกับแสนเหรียญนะครับแล้วก็ทำการMoney Management หรือ Risk Reward เนี่ยค่อนข้างดี นะครับมันเลยทำให้เราเนี่ยสำเร็จได้ภายในวัน2วันนะครับต้องยอมรับว่า risk เป็นอะไรที่ดีมากนะครับแล้วก็บวกกับ เทคนิควิธีการที่ผมให้ทุกคนไปนั่นแหละผมใช้วิธีเดิมๆเลยครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูเส้นทางนะครับในการสอบนะครับในการสอบกองทุน 100,000 เหรียญว่าเฮ้ยตอนที่สอบเนี่ยคิดยังไงและเข้าตรงไหนนะครับ มาดูตัวแรกนะครับในส่วนของ EUR USD ตัวที่ผมเทรดนะครับ ในส่วนของตรงนี้ครับที่ตัวผมเองที่เข้าไปเนาะ ตรงเนี้ยนะครับที่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เขาเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับมันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ผมแค่รอครับใช้คำว่าแค่รอให้เขาทำรับสำคัญใหม่ นะครับทำรับสำคัญใหม่แล้วผมเข้าตามแนวรับสำคัญเท่านั้นเลย ทันทีที่ผมเห็นตัวนี้ครับ ทันทีที่ผมเห็นตัวนี้นะ ครับผมก็รอให้เขานะครับทำราคาขึ้นไปแล้วเขาทำราคารับสำคัญอยู่ที่บริเวณตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้ฮะนี่คือรับสำคัญ ผมก็ทำการครับกราฟเนี่ยดึงขึ้นมาผมเข้าซื้อที่ออเดอร์แรกครับ buy แถวนี้ buy เส้นแรกเส้นขาวนะแล้วคราวนี้ครับกราฟเนี่ย มันดิ่งลงมาเห็นไหมไส้สีแดง ผมก็เลยเข้า buy อีกไม้หนึ่งครับตรงนี้กลายเป็นว่า นะครับ ออก2ออเดอร์นะครับออกออเดอร์แล้ว 3.00 นะครับ หลอดรวมนะครับก็เป็นอยู่ที่ 6 หลอตนะครับ แต่คำนวณ risk มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อัตรา 2 ต่อ 1 นะครับ win 2 loss 1นะครับ ก็กราฟได้ทำการนะครับ พุ่งขึ้นไปเลยนะครับ ผมก็เป็นหวัดด้วยเป็นไข้ด้วยในช่วงนี้ก็นอนครับ ก็กลายเป็นว่านอนรอออเดอร์ไปเลย ตื่นเช้ามาครับ ก็ยังไม่ชน TP นะ ตื่นเช้ามายังไม่ชน TP จนแม้กระทั่งครับ ชนเสร็จปุ๊บนะ ไม้แรกชนเสร็จปุ๊บ ไม้ที่ 2 ดีดตัวขึ้นไปชน TP เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เก็บกำไรเข้าพอร์ตครับ ในส่วนของตรงนี้ครับ ผมแค่เข้าตามในรอบแนวต้านสำคัญ แค่นั้นเลยไม่มีอะไรนะครับ การเทรดของเราก็เป็นแบบนี้ครับ สไตล์กราฟเปล่าเลยนะครับ มาดูในส่วนที่ 2 ครับ เป็นตัวที่น่าสนใจเพราะชน SL ไปด้วยนะ มาดูตัว USD JPY นะครับ USD JPY นะครับผมเข้าไปด้วยกันนะครับ3ออเดอร์ เดี๋ยวเราจะมาดูออเดอร์แรกนะครับ ออเดอร์แรกไปก่อน ออเดอร์แรกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ในส่วนของเฟสที่1เนาะ เฟสที่1เนี่ยผมเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับผมทำการเข้า sell คำถาม เอ๊ะทำไมเข้า sell ผมเข้าตรงไหนนะครับ ผมเข้า sell นะบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ผมใช้ว่าตรงนี้นะครับพอผมเห็นกราฟเนี่ยมันดึงขึ้นมานะครับ มันทำ price action ตรงนี้เสร็จแล้วเป็นแท่งคู่นะครับ แล้วผมมองว่าเขา rebound ได้ แล้วก็นะครับกะเล่น follow sell พอกราฟเนี่ยยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็เลยเข้า sell ไปนะครับ แล้วกราฟร่วงลงมาทันทีเลยนะครับเฮ้ยไม่ได้เข้าตรงนี้นี่นะครับ ไม่ได้เข้า อ๋อ เข้าตรงนี้แหละ ถูกต้องแล้วครับ ถูกต้องแล้วนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ อาจจำสับสนมันผ่านมาหลายวันนะครับ เข้า sell ตรงนี้ครับ กราฟดึงขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สาเหตุที่เข้าตรงนี้จำได้เลยครับ ตรงนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรถูกไหมนะครับ ตรงนี้ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ใน1ชั่วโมงครับ 1ชั่วโมงมันมีแนวต้านสำคัญ ใช่ ผมก็เลยตัดสินใจเข้า sell ณบริเวณนี้ครับ กราฟไปร่วงลงมาชน TP ก็เก็บกำไรเข้าพอร์ตไปเลยนะครับ ต้องใช้คำว่าออเดอร์นี้ค่อนข้างง่ายนะครับ ออเดอร์เปิด 3.00 นะครับ 3 หลอตนะครับ 3 หลอตก็เก็บกำไรเข้าพอร์ตไป มาดูตัวที่ 2 กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ 2 นะตัวที่ 2 เนี่ยคือตัวนี้ตัวนี้เหมือนเดิมเลยครับ ตัวนี้เหมือนเดิมเลย ไอ้ตัวนี้ยังไม่เกิดขึ้น ผมเนี่ยครับรอให้กราฟเนี่ยดึงขึ้นมาแถวโซนบริเวณนี้ ก็จะเข้า sell ผมดันไปเข้า sell ไปเลยครับ แต่ไม่ได้รอเข้า sell ตอนที่มันพุ่งขึ้นมาชนนะ มันพุ่งขึ้นมาชนเงี้ยผมยังไม่กด sell ครับ ผมย่อลงไปดูที่ H1 S1 เนี่ยทำการกลับตัวนะครับทำ price action กลับตัวเนี่ยผมค่อยเข้าเริ่ม sell แถวนี้ พอ sell เสร็จปุ๊บกราฟก็ดิ่งลงมาเลย ดิ่งลงมาดิ่งลงมาจนชน TP นะครับจนชน TP ไม่มีอะไรครับ แค่รอ price action กันกลับตัวเป็นที่ร้อยเข้าตามแนวต้านสำคัญแค่นั้นเลยนะครับ แล้วสาเหตุที่ตัวผมเองนะครับ ตัวผมเองเข้าซื้อแถวนี้ไม่กลัวเพราะว่าอะไรครับ ถ้ากราฟดื้อพุ่งขึ้นมา ผมจะมีแนวต้านสำคัญตรงนี้ คอยชนมันแล้วเด้งลง โอเคไหมนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมไม่กลัวเลยนะครับ มาดูออเดอร์ที่ 3 ครับ Signature ไอ้ตรงนี้ฮะออเดอร์ที่ 3 เนี่ยชน SL นะครับผมทำการเข้า sell แถวนี้คำถามว่าทำไมเข้า sell แถวนี้ล่ะ นี่เลยครับ กราฟเนี่ยตอนนี้ไอ้พวกนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะไอ้พวกนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับยังไม่เกิดขึ้นให้ดูอย่างนี้นะ สมมุติว่าด้านซ้ายมือยังไม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วกราฟเป็นแบบนี้นะปัจจุบัน ผมเนี่ยตีอย่างเงี้ยนี่คือแนวต้านสำคัญนะ ผมเข้า sell แถวนี้เลย เข้า sell แถวนี้เลย เห็นไหมเส้นขาวๆนะครับ เส้นปะ ผมเข้า sell เพื่ออะไรครับ มันขึ้นไปเนี่ย มันก็ขึ้นไปชนแนวต้านผมยังไงก็ลงนะครับ ยังไงก็ลง เพราะตอนนี้ยังเป็นเทรนขาลงอยู่ เพราะฉะนั้นสบายๆ แต่กลายเป็นว่านะครับ แท่งต่อไปพุ่งขึ้นมาครับ ชน SL ผมเลยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าแท่งต่อไปเป็นสีเขียวมีโอกาสขึ้นต่อจริงไหมมันเป็นสีเขียวจริง เพราะฉะนั้นแพ้สมศักดิ์ศรีไม่เป็นไร เริ่มใหม่ นี่ครับ เท่ากับว่าเรา win นะครับออเดอร์นะ win 2 loss 1นะครับแต่อัตรา1ต่อ2นะ อัตรา1ต่อ2เนี่ย มันจึงทำให้ผมเนี่ย win 4นะครับ แพ้1นะครับ win 4แพ้1เข้าใจความหมายไหมนะครับนะครับ มาต่อกันนะ ในส่วนของตัวเมื่อกี้เราดูไปแล้วเนาะในตัวของ EUR USD นะ เดี๋ยวเรามาดูของทองคำนะครับ ทองคำต้องบอกว่าเทรดทองคำมันมากนะที่ผ่านมานะครับ สุดๆจริงๆเลยนะ เพราะว่าจังหวะดีนะ ปกติผมไม่ค่อยเทรดทองคำนะ แต่ว่าจังหวะมันมาโครงสร้างมันดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับทองคำเนี่ย ต้องค่อนข้างบอกว่าเทรดมันมากนะครับ price action ของทองคำเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกเลย ตัวแรกตัวนี้ครับที่เก็บกำไรไปนะครับ ต้องบอกว่า part 2เนี่ย win rate 100%นะครับ ไม่โดน SL เลยนะครับ เนี่ยพอกราฟขึ้นมาแบบนี้ครับผมรู้อยู่แล้วครับว่ากราฟเนี่ยตามพฤติกรรมของมันเนี่ยมันจะต้องมาทำรับสำคัญเพราะเห็นแบบนี้นะครับ ผมมาเช็คแล้วครับว่าณบริเวณตรงนี้ไส้ตรงนี้ H1 นะครับ มันมีรับสำคัญหรือเปล่าหรือเปล่า ปรากฏว่ามีนะครับ ผมก็เลยมาตีเส้นแถวนี้ครับ เส้นสีเหลืองผมรอ buy แถวนี้เลย รอ buy แถวนี้ ก็ปรากฏว่าได้ออเดอร์ครับ แล้วก็ตั้ง TP ไว้แถวนี้ นะครับ ตั้ง TP ไว้แถวนี้ เหนือต้านนิดหน่อย มันก็ขึ้นไปชน TP นะครับ นะครับ ต้องบอกว่า risk ตรงนี้ค่อนข้างโหดนิดนึงครับ ผมใช้ 7 ต่อ จริงๆแล้วเนี่ยเป็น 7 ต่อ 14 นะครับ 7 ต่อ 14 700 ต่อ 1,400 นะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนเทรดตอนนั้นจำไม่ค่อยได้นะครับ ขยับขึ้นไปเป็น7 ต่อ 2,000 หรือเปล่า นะครับมาดูออเดอร์นี่ครับ ออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่ผมเนี่ยทำการเข้าซื้อณบริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ ในบริเวณตรงนี้เลยนะครับคำถามทำไมเข้าซื้อแถวนี้ล่ะ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นการเข้าซื้อแบบใช้สัญชาตญาณ นะครับ เพราะณบริเวณตรงนี้ S1 เนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะครับ และช่วงนี้เป็นช่วงข่าวด้วยที่ออกมานะครับ เมื่อคืนนะวันพฤหัสนะครับ ผมเห็นกราฟเนี่ยไอ้แท่งเนี้ย มันดันขึ้นมานะครับ รอบแรกยังไม่เข้านะ รอบแรกดันขึ้นมาแบบนี้แหละนะครับ เกือบจะไปเป็นเขียวแล้ว แล้วมันดันลงมาสีแดงตรงนี้ครับ แล้วปรากฏว่าผมไปดู EUR USD นะครับ กราฟเนี่ย พุ่งขึ้นไปแล้วครับ ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย งั้นหมายความว่ามันมีโอกาสจะปิดเป็นโดจิอย่างนี้ กราฟขึ้นมานะครับ กราฟเนี่ยทำการ ย่อลงมาแล้วดีดตัวกลับขึ้นไป ณ บริเวณนี้ผมก็เลยเข้า buy นะครับ ตรงไส้ตรงนี้ ออเดอร์นี้ต้องบอกว่าเป็นออเดอร์ใช้สัญชาตญาณนะครับ ไม่ได้มีแนวรับแถวนั้นเลยนะ ปรากฏว่าแท่งต่อไปนะครับว้าวมาก พุ่งขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ TP แถวนี้นะครับเป็น TP ที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ ก็ทำการเก็บกำไรไปได้ ในช่วงนี้ ก็สรุปว่าพวกอันนี้เปิดประมาณ3ล็อตนะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มีอีกออเดอร์หนึ่งหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจำได้ว่ากิน 2,400 2,400 USD 2 ออเดอร์นะครับ 2 ออเดอร์เลย น่าจะแถวนี้นะครับ ผมออกอีกไม้หนึ่ง ใช่ มา buy อีกไม้หนึ่งนะครับ เพราะมันยืนยันขาขึ้นแล้ว ก็ได้ 2 ครั้งนะครับ เป็น TP 2 ไม้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเฟส 1 เฟส 2 ในการเดินทางการเข้าออเดอร์ ว่ารูปแบบการเข้าออเดอร์หน้างานจริงๆ เป็นแบบไหน นะครับ ผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ที่จะสอบกองทุน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ในการสอบกองทุนทุกคนได้เรียนรู้หมดนะครับ กองทุนไม่ได้ยากเลย เหมือนเราดูแลพอร์ตเราปกติเลย นะครับ แค่ฝึกฝนและค่อยๆทำไม่ต้องไปรีบนะครับ ไอ้ที่ผมทำเนี่ย 1 วันสอบผ่านเฟส 2นะครับ ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ นานๆทีนะครับ นี่คือการที่สอบผ่านเฟสที่เร็วที่สุดนะครับ ผมก็ชอบสอบกองทุนนะ แต่ว่าอันนี้เป็นการสอบผ่านเร็วที่สุด ปกติ 5 วัน 6 วันค่อยผ่านนะครับ แต่นี้วันเดียว นะครับ ก็ ใช้คำว่าฟลุกไหม ก็ต้องใช้คำว่าจังหวะมันมาพอดีและกันนะครับ ก็ใครจะไปสอบกองทุนเป็นกำลังใจให้ เตรียมความพร้อม ใช้ความสามารถไปเอาต่างๆประเทศมาบริหารนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ